หวัดนครสวรรค์เองนะคะท่านพ่อเมืองคนใหม่ค่ะของจังหวัดนครสวรรค์คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ก็ได้ลงพื้นที่บึงบรเพ็ดค่ะที่เป็นบ่อน้ำจืดของจังหวัดของจังหวัดนครสวรรค์นะคะติดตามการเร่งสูบน้ำเข้าบึงบรเพ็ดเนื่องจากในช่วงนี้มีฝนตกต่อเนื่องค่ะส่งผลให้มีน้ำเข้าบึงบรเพ็ดจำนวนมากค่ะ ซึ่งนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์นะคะก็ได้ลงพื้นที่เองเลยค่ะบึงบรเพ็ดตรวจดูการเร่งสูบน้ำนะคะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คือเปิดเครื่องสูบน้ำพร้อมกันเลยจากแม่น้ำน่านบริเวณตำบลแควใหญ่ของอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์เองนะคะแล้วก็จะมีเครื่องที่ใช้งานกันได้โดยฝ่ายปฏิบัติการเนี่ยจะใช้เครื่องจักรกลสูบน้ำที่1และที่3ส่วนเครื่องจักรกลสูบน้ำสำนักงานเครื่องจักรกลได้ติดตั้งเครื่องสูบน้ำเรียบร้อยแล้วหลังจากเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาก็คือพอติดตั้งปุ๊บเขาก็พร้อมใช้งานทันทีหลังจากการเปิดเผยของเจ้าหน้าที่ค่ะก็บอกว่าขณะนี้ได้ติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วจำนวน2เครื่องด้วยกันขนาดท่อส่งน้ำก็ใหญ่เหมือนกันนะคะเพราะว่าเขาจะใช้เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ42นิ้วซึ่งแต่ละตัวสามารถสูบน้ำได้ประมาณ
ครับ
250,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวันค่ะและยังสามารถเดินเครื่องสูบน้ำส่งต่อเข้าคลองส่งน้ำหรือแม้แต่กระทั่งการเข้าบึงบรเพ็ดได้
ครับ
ประกอบกับพื้นที่เนี่ยก็ยังมีฝนตกชุกอย่างต่อเนื่องซึ่งคาดว่าหลังจากนี้ก็จะมีปริมาณน้ำไหลเข้าสะสมในพื้นที่ของบึงบรเพ็ดเนี่ยเป็นจำนวนมากขณะเดียวกันระดับน้ำของแม่น้ำน่านเองที่ไหลผ่านบริเวณดังกล่าวซึ่งมีปริมาณสูงขึ้นทำให้ง่ายต่อการสูบน้ำเข้าบึงบรเพ็ดด้วยเช่นกันค่ะ
แนวทางนี้นะครับสามารถทำได้หลายจังหวัดไล่เรียงกันไปในพื้นที่ที่มีแหล่งกักเก็บน้ำขนาดใหญ่ขนาดกลางและขนาดเล็ก
ค่ะ
สอดคล้องกับบริหารการจัดการน้ำในแผนของปี 63 และปี 64 ครับท่านผู้ชมคุณจินตพรเพราะว่า
อืม ค่ะ
ในส่วนของน้ำเข้าใจธรรมชาตินิดหนึ่งว่าตกมาในส่วนเหนือไหลลงสู่ใต้ท้ายที่สุดลงสู่อ่าวไทย
ค่ะ อืม
ดังนั้นเนี่ยแผนการบริหารจัดการน้ำปี 63-64 นี้วางไว้ว่า
ค่ะ
หากแหล่งกักเก็บน้ำใหญ่เขื่อนใหญ่4เขื่อนของประเทศไทยในขณะนี้เองมีความจุของอ่างไม่มากพอเท่าไหร่นัก
ค่ะ
น้ำส่วนมากจะคั่งค้างอยู่ลำน้ำสาขาหลักปิงวังยมน่านและลำสาขารองดังนั้นการผันน้ำเข้าสู่แหล่งกักเก็บจึงเป็นแผนสำคัญ
ค่ะ
พ่อเมืองมองเห็นการไกลและอีกหลายจังหวัดกำลังทำแผนนี้ในการบริหารจัดการน้ำผันน้ำเอาแม่น้ำสายหลักที่ไหลลงไปในส่วนท้ายน้ำเนี่ย
ค่ะ
โดยที่ขณะนี้น้ำฟ้ากำลังมาเติมสอดคล้องกับกรมอุตุนิยมวิทยา
ค่ะ
ที่ออกมาในขณะนี้เองว่าตั้งแต่วันที่ 7 ถึงวันที่ 10 กว่าๆเนี่ยจะมีร่องความกดอากาศต่ำพาดผ่านมาอีกรอบหนึ่งให้เราได้เก็บเกี่ยวเรียกว่าช็อปน้ำเนี่ยเข้ามาในแหล่งกักเก็บอีกรอบหนึ่ง
ถูกต้องค่ะ